ผ้าใบภูเก็ตนะครับ มีทุกสีทุกลายเลย นะครับ รีดต่อด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยนะครับ สีสันสวยงามครับ ราคาตารางเมตรละสี่ร้อยบาทเกรด A ครับเกรด B ตารางเมตรสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เกรด C ตารางเมตรสามร้อยบาทนะครับรวมอุปกรณ์ติดตั้งทุกอย่างเลยครับลูกค้าครับ ทางร้านเราไม่ว่าเกรดไหนใช้เครื่องจักรอันทันสมัยรีดต่อให้เลยนะครับแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาวนานแน่นอนนะครับ มีทุกสีทุกลายครับวันนี้เสนอแสดง ดำนะครับเสนอแดงดำนะครับ ความยาวสี่เมตรนะครับ ความกว้างก็เมตรห้าสิบนะครับ เกรด A ราคา สองพันสี่ร้อย บาทครับรับประกันหนึ่งปีให้ทุกผืนเลยนะครับถ้าเป็นเกรด A เกรด B รับประกันหกเดือนทุกผืนครับ เกรด C รับประกันสามเดือนทุกผืนครับมีทุกสีทุกลายไม่ว่าแบบลายแบบสีหรือแบบใสนะครับ